พี่ครับ คนที่แบบว่าไม่มุ่งมั่นเรื่องเพศเขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ อันนี้นะ ถ้าให้แปลก่อนนะ ไม่มุ่งมั่นนี่แบบไม่มุ่งเน้นมุ่งเน้น หรือมุ่งมั่น หรืออะไรลูก ยังไงสิแต่ถ้าให้แปลแบบตามภาษาพี่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มีการนึกถึงเรื่องเพศ ไม่ได้มีแรงดึงดูดทางเพศกับใครอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าคนที่ไม่ได้มีแรงดึงดูดทางเพศกับใครเลยเนี่ยนะคะ จะเรียกว่าเป็น asexual หนูจะเห็นคำว่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ ไหม และมี plus เรามาดูตัว A ก่อน ตัว A ที่อยู่ใน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ น่ะ A นั่นแหละคือ asexual นะคะ ถ้าหนูเป็นแบบที่พี่พูดอะก็คือหนูเป็นแบบ asexual นี่แหละ คือไม่ได้มีแรงดึงดูดทางเพศกับคนอื่นคนไหนเลยนะ แต่ถามว่ามีความรู้สึกความต้องการทางเพศโดยตัวของตัวเองนะมีไหม มีตามธรรมชาตินะ อาจจะมีหรืออาจจะมีน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่โดยธรรมชาติเองกลไกตามธรรมชาติอะมีการ masturbate ได้ตามทั่วไปได้เลยนะคะ แต่กับคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้มีความรู้สึกหรือแรงดึงดูดทางเพศตรงนั้น แล้วก็คนอ่ะมักจะเข้าใจผิดว่าคนที่เป็น asexual อะคือตายด้านทางเพศแล้วเหรอ จริงๆคือไม่ใช่นะคะ คนละอย่างกันเนาะ ถามว่ามีความรู้สึกได้ไหม มีได้นะคะ แต่แค่ไม่ได้มีกับคนอื่น เขาบอกว่าคนที่เป็น asexual นะคืออาหารเนี่ยถามว่าอยากกินไหม ก็ไม่ได้อยากกินนะ แต่ถ้าถามว่ากินได้ไหม ก็กินได้ อะไรประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบนี้เหมือนกัน ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ